อันนี้มันเป็นโรคที่ไม่อุบัติใหม่ก็จริงแต่มันก็คือโรคระบาดนั่นแหละถ้าเกิดเราติดขึ้นมาเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่แชร์กันที่ไต้หวันนะครับบอกตอนนี้เกิด ปรากฏการณ์แล้วนะครับว่ามีการกักตุนยาปฏิชีวนะ อันนี้เขารู้แล้วว่ามันเป็น มาจากแบคทีเรียนะฮะดังนั้นที่รับมือแบคทีเรียก็คือยาปฏิชีวนะเองตอนนี้เขาเริ่มมีการกักตุนกันแล้วแล้วจะขาดตลาดด้วยนะครับนี่เขาแชร์กันใหญ่เลยนะตอนนี้ มันเริ่มแล้วนะ เขาบอกยาตัวนี้ก็คืออะซิโทรไมซินนั่นเองนะครับยาปฏิชีวนะที่ใช้อย่างแพร่หลายตอนนี้
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วนะตอนนี้ขาดตลาดไปแล้วนะฮะเพราะมีการกักตุนด้วยอ้าวกักตุนเหรอ
ครับ อืม
นะจริงหรือเปล่าเนี่ยก็คือทาง fact checker ของไต้หวันไปไต้หวัน fact check เขาไปตรวจสอบเรามาดูก่อนอะซิโทรไมซินนี่คนทั่วไป อาจจะคุ้นเคยนะครับเป็นยาปฏิชีวนะที่ใช้รักษาการติดเชื้อจากแบคทีเรียนะครับมีอะไรบ้างโรคปอดอักเสบหลอดลมอักเสบต่อมทอนซิลอักเสบไซนัสอักเสบนะระบบทางเดินหายใจอักเสบจากแบคทีเรียก็ใช้ตัวนี้รวมถึงโรค ทางเพศสัมพันธ์เช่นหนองใน ยาจะออกฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนั่นเองนะครับ แล้วตกลงนะครับ
ครับ
ที่ไต้หวันเนี่ยมันขาดแคลนจริงหรือเปล่านะครับเขาไปถามผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่า มันก็ไม่ได้ขาดแคลนนะคือปีนี้มีคนซื้อใช้เยอะก็จริงนะแต่ว่า ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเขามีการสั่งผลิตเยอะขึ้นด้วยก็ไม่ได้อยู่สถานการณ์ที่มันจะขาดแคลนขนาดนั้นนะครับและต่อให้มันขาดแคลนจริงนะก็ยังมียาปฏิชีวนะชนิดอื่นที่มาทดแทนได้เช่นเดียวกันนะครับ และต่อให้จำเป็นมีการระบาดจริงๆเนี่ย นะไม่ว่าจะในจีนหรือในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็ไม่เห็นว่ามันจะรุนแรงขนาดนั้นนะครับเขาก็เลยบอกว่าเด็กหลายคนที่ป่วยเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ต้องใช้ยาด้วยซ้ำไปยาปฏิชีวนะไม่จำเป็นนะส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงขนาดนั้น และถ้าเกิดเขาบอกว่ามีการกักตุนเนี่ย ควรไหมนะเขาบอกว่าไม่น่าจะจริงนะเพราะยาอันนี้มันเป็นยาตามใบสั่งแพทย์นะครับ ไม่ควรเอาไปซื้อใช้เองนะยาปฏิชีวนะเนี่ยนะ ควรต้องใช้ตามคำแนะนำของแพทย์นะครับ ไม่งั้น ไม่ควรใช้มากหรือน้อยเกินไปหรือหยุด ใช้เองเนี่ยไม่ควรเลยนะ เพราะการจะใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอายุนะครับจุดประสงค์ของการรักษาดุลพินิจของแพทย์ด้วยนะ ใช้แล้วเนี่ยห้ามหยุดใช้เองห้าม กำหนดปริมาณยาเองเนี่ยอันนี้อันตรายมากนะครับดังนั้นถ้าเกิดไปกักตุนเนี่ยโอ้เป็นเรื่องต้องห้ามเลยนะคือถ้าใช้ยาอย่างเนี้ยยาปฏิชีวนะไม่ถูกต้องเนี่ย อาจไปสู่ปัญหาใหญ่กว่าและการระบาดของ ปอดอักเสบก็คือปัญหาการดื้อยาในอนาคตนั่นเองนะครับนี่ต้องบอกว่าเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะฮะ เรียกว่า anti microbial resistance นะหรือ AMR นั่นเองเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายประเทศเลยนะฮะของจีนเนี่ยก็เจอผู้ป่วยที่เป็นโรคดื้อยาจากเชื้อโรคเยอะนะของไต้หวันนี่ก็ มีผู้ป่วยดื้อยาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 60% นะครับ อย่างงานวิจัยปี 2017 ถึง 2019 นะครับก็พบว่ามีผู้ป่วยโรคปอดอักเสบนะฮะที่จากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยถึง 77% นะครับที่มีการดื้อยาต่อยาปฏิชีวนะสูตรแรก หรือ first line antibiotic เนี่ยก็คือเป็นอาจจะเป็นสูตรที่มีประสิทธิผลที่สุดมีผลข้างเคียงน้อยที่สุดเนี่ย 77% ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะเพราะมีการดื้อยาจากการใช้ยาปฏิชีวนะไม่ถูกต้องมาก่อนนั่นเองนะครับ บางรายเนี่ยนะ ใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยรักษาการไอมาตั้งนานแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะ ปรากฏว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแบคทีเรียเลยนะแต่ไปใช้ยาปฏิชีวนะไปแล้วนะเนี่ยกลายเป็นความใช้ยาผิดประเภทนะนอกจากโรคจะไม่หายแล้วเนี่ย ของแถมก็คือได้ผลเสียจากการใช้ยาอย่างผิดวิธีนะครับบางคนติดยาไปก็มีหรือว่า ได้รับพิษจากยาไปก็มีนะครับ และการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างผิดวิธีเนี่ยนะครับมันทำให้ปัญหาการดื้อยามันเพิ่มขึ้น ทำให้ยาที่มีอยู่ในตลาดทุกวันนี้ มันก็ลดลงไปนะครับ เพราะคนเนี่ยป่วยแล้วดื้อยาใช้ยาเหล่านั้นไม่ได้แล้วอุตส่าห์คิดขึ้นมานะ ก็นี่คือเป็นปัญหาเหมือนกัน นี่ภาพตัวอย่างนะครับ อันนี้เชื้ออันบนเชื้อปกตินะได้ยาปฏิชีวนะไปก็ ค่อยๆหายไปเลยแต่ถ้าเกิดเป็นเชื้อดื้อยาเนี่ยแบคทีเรียเนี่ย ไม่มีความหมายเลยนะฮะถ้ามันดื้อยาแล้วเนี่ยยาก็ช่วยไม่ได้นะครับ นี่คือเป็นกราฟนะฮะของ Statista นี่ข้อมูลจาก UN นะฮะ สีแดงสีชมพูอ่อนๆเนี่ยก็คืออัตราการเสียชีวิตจากโรคต่างๆในปี 2020 เนี่ยอันบนก็คือ การดื้อยา นั่นเองนะ ทางต่างตรงต่างอ้อมปีนั้นมีคนเสียชีวิตอยู่ 1.3 ล้านรายนะ มี cancer นี่ 10 ล้านรายนะครับมีเบาหวาน 1.5 ล้านรายนะท้องร่วง 1.4 ล้านนะครับอุบัติเหตุ 1.2 ล้านนี่ปัจจุบันเนี้ยคนตายนะครับทั้งทางตรงทางอ้อมจากการดื้อยาเนี่ยเยอะกว่าอุบัติเหตุทางถนนทั่วโลกอีกนะฮะ อุบัติเหตุทางถนนเนี่ย1.2 ล้านคนนะครับ แต่ตายจากการดื้อยาทั้งทางตรงทางอ้อม 1.3 ล้านเยอะมากแล้วนี่เขาโปรเจกต์ไปด้วยถึง อีก predict ไปด้วยถึงอีก20 กว่าปีข้างหน้าปี 2050 นะเขาบอกว่าถ้าสถานการณ์ การแก้ปัญหาการดื้อยาเนี่ยยังไม่ดีขึ้นนะครับ ปี
ครับ
2050 นะปีหนึ่งจะมีคนตายทั้งทางตรงทางอ้อมจากปัญหาการดื้อยาเนี่ย 10 ล้านคนคือเท่ากับการตายจากมะเร็งต่อปีในปัจจุบันเลยนะนี่คือปัญหาระดับโลกจริงๆนะครับ สรุปนะครับเรื่องนี้ตกลง การกักตุนยานะฮะปฏิชีวนะเพื่อรับมือกับ การแพร่ระบาดของปอดอักเสบที่มาจากแบคทีเรียเนี่ยเขาก็ไม่พบนะว่ามีการกักตุนแล้วก็ไม่ควรทำด้วยนะเพราะว่า ยาเหล่านี้เป็นยาตามใบสั่งแพทย์นะซื้อไม่ควรเอาไปใช้เองนะนอกจากอาจจะไม่หายแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการดื้อยาฝากมาด้วยนะครับสรุปทั้ง4เรื่องวันนี้นะครับตกลงนะ โรคปอดอักเสบที่แพร่ระบาดในจีนช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับมันไม่ใช่โรคอุบัติใหม่นะเป็นโรคที่
ครับ
มีอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเชื้อจากแบคทีเรียนะทั้งไวรัส RSV เหล่านี้นะครับไม่ใช่โรคอุบัติใหม่อย่างที่ ตอนแรกเข้าใจกันมาจากความสื่อสารที่ผิดพลาดของสื่อเริ่มจากสื่อท้องถิ่นก่อนแล้วสื่อทั่วโลกก็ไปแชร์กันต่อเกิดความกังวลไปทั่วโลกนั่นเอง2คือตกลงแล้วมันจะแพร่ระบาดเหมือนโควิดไหมไปทั่วโลกคือมันเกิดได้ทั่วโลกครับเพราะว่ามันไม่ใช่โรคอุบัติใหม่โรคเชื้อโรคเหล่านี้อยู่ทั่วโลกอยู่แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเกิดที่หนึ่งแล้วมันจะสัมพันธ์กับอีกที่หนึ่งนะไม่เกี่ยวกันนะโอกาสจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้เพราะเป็นโรคที่พบได้ทั่วโลกอยู่แล้ว ส่วนประเด็นที่3คือตกลงมันเกี่ยววัคซีนโควิด-19 ไหมก็ไม่เกี่ยวอีกเช่นกันนะมันแค่มีชื่อของอาการไม่พึงประสงค์ที่เขาเฝ้าระวังเฉยๆไม่ได้หมายความว่ามัน มีความสัมพันธ์กับวัคซีนโควิด-19 แต่อย่างใดและส่วนสุดท้ายก็คือไม่ควรซื้อยากินเองนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับแบคทีเรียนะยาปฏิชีวนะไม่ควรซื้อกินเองไม่งั้นจะเกิดอาการดื้อยาได้นั่นเองครับ